สวัสดีค่ะ พบกับน้องแอป W Used Car กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแอปจะมารีวิวรถสุดหรูระดับผู้บริหารให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube แล้วก็ ช่องทางอื่นๆของ W Used Car ได้รับชมกันค่ะ วันนี้นะคะแอปมีรถ สุดหรูระดับผู้บริหารคันนี้เลยค่ะ 2 คันเลยนะคะสำหรับ Honda Accord ทั้ง 2 คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวกันเลยนะคะ ตามแอปมาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนนะคะสำหรับ Honda Accord นะคะ คันนี้จะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบรอบรถรอบคันกันก่อนนะคะ บอกเลยว่าคันนี้หรูหรามากๆเลยนะคะสำหรับ Honda Accord คันนี้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 EL นะคะ เดี๋ยวเราให้ชมรอบคันกันก่อนนะคะ นี่ตามแอปมาเลยค่ะ หรูหรามากเลยนะคะ Honda Accord นะคะ ใครขับเนี่ย หรูหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ แล้วก็เรามีล้ออะไหล่ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ค่ะ ยังอยู่ครบจบเลยนะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ สปอยเลอร์หลังชุดแต่งรอบคันจัดเต็มไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นรอบนอกนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวในรถกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภายในรถนะคะ ของ Honda Accord คันนี้ภายในเนี่ยจะเป็นสีเบจนะคะ เบาะหนังสีเบจพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะตกแต่งตัดกับลายไม้นะคะ สวยงามหรูหรามากๆเลยค่ะ มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหน้าเรามาดูด้านหลัง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วยค่ะ เบาะยังอยู่ดียังอยู่ครบจบเลยนะคะสำหรับ Honda Accord มาค่ะ เรามาดูสีขาวกันบ้างนะคะ อีกคันหนึ่งจะเป็น Honda Accord 2.4 EL เหมือนกันเลยค่ะ ปี 2012 นะคะ แต่อีกคันจะเป็นสีขาวค่ะ รุ่นเดียวกันปีเดียวกันหมดทั้ง 2 คันเลยนะคะ มีสีขาวกับสีดำ เรามาดูสีขาวกันบ้างค่ะ นี่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แม็กของเขาจะเป็นสีเทานะคะ สวยงามตัดหรูหรากับสีขาวมากเลยนะคะ เรามาดูภายในกันค่ะ ภายในของคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นโทนสีดำค่ะ เพราะข้างนอกเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์อัตโนมัติเหมือนกันเลยนะคะ สภาพบอกเลยว่า ยังดีดูแลเจ้าของเก่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ ใช้งานเป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่เก่าเลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังกว้างขวางมากๆค่ะ นั่งสบายเลยนะคะ รถเก๋งซีดานสุดหรูคันนี้ค่ะ นี่เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังนะคะ มีกล้องมองหลังให้เหมือนกันค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ก็ครบจบเหมือนกัน มีล้ออะไหล่เหมือนกันนะคะ อุปกรณ์แม่แรงเหมือนกันเลยค่ะ มีกล้องมองหลังเช่นกันนะคะ ชุดแต่งรอบคันสปอยเลอร์หลังเหมือนกันเลยค่ะ สองคันนี้นะคะเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็สภาพบอกเลยว่า น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ Honda Accord ปี 2012 2.4 EL นะคะ 2 คันนี้นะคะค่ะเรามารับชมห้องเครื่องกันทั้งต่อทั้ง 2 คันเลยนะคะ เราเริ่มจากคันแรกก่อนค่ะ เป็นคันสีดำนะคะ Honda Accord สีดำคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ iVTEC ของ Honda เครื่องเดิมนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็น็อตอะไรไม่ขยับแผ่นเพจยังอยู่ครบนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้หมด และก่อนออกรถนะคะ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คสภาพเหมือนเข้าศูนย์ทุกอย่างเลยนะคะ W Used Car ของเราดูแลอย่างดีเลยห้องเครื่องล้างทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะคะ เครื่องเดิมๆเลยแล้วเรามาดูอีกคันนึงค่ะ มาเลยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นสีขาวเช่นกันค่ะ เครื่อง 2.4 นะคะ iVTEC ของ Honda เหมือนกันนะคะ เครื่องเนี่ยเราล้างทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะคะ แผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบ เครื่องไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วมอย่างแน่นอนรับประกันได้เลยนะคะ ซื้อรถที่ W Used Car ไปเนี่ยได้รถถูกรถดีเกรด A อย่างแน่นอนนะคะ กว่าเราจะเอารถมาไม่ได้เอามาและตั้งขายเลยนะคะ เรามีการล้างทำความสะอาดทั้งภายนอกและก็ภายในนะคะ ด้านล่างเราก็พ่นกันสนิมให้ใหม่หมดทุกคันเลยนะคะ รับประกันได้เลยค่ะ ออกรถที่เราไปสบายใจหายห่วงแน่นอน และที่สำคัญมีการรับประกันหลังการขายทุกคันด้วยนะคะ ยังไงกันบ้างคะ รับชมรีวิว Honda Accord ทั้ง 2 คันกันไปแล้วชอบกันไหมเอ่ย Honda Accord คันสองคันนี้นะคะจะเป็น Honda Accord นะคะ 2.4 EL ปี 2012 ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 095 418 8181 นะคะ หรือว่าจะมาชมรถตัวจริงๆ ตัวเป็นๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ที่โชว์รูม W Used Car ของเรานะคะ ก็มาได้เลยค่ะ เปิดบริการทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ แวะกันเข้ามาก่อนได้นะคะ อยู่สุราษฎร์ธานีนะคะ ถนนเลี่ยงเมืองติดกับช้างเฟอร์นิเจอร์นะคะ เลยโลตัสมานิดนึงนะคะ ติดถนนใหญ่เลย เต็นท์เนี่ยจะ สวยงามอลังการหรูหรามากนะคะ สีเหลืองๆแวะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัด และที่สำคัญนะคะ มีบริการส่งรถฟรีนะคะ ส่งเทรลเลอร์ไปให้คุณลูกค้าเลยค่ะ ไม่ว่าจังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ก็ออกรถที่ W Used Car ได้หมดเลยค่ะ สดจัดไฟแนนซ์นะคะ โทรมาปรึกษามาคุยกับเราก่อนได้เลยนะคะ เราหาทางออกให้คุณลูกค้าได้ทุกทางอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะแอปต้องขอฝาก 2 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครเป็นสาย Accord เล่นรถหรูนะคะ 2 คันนี้ห้ามพลาด คันไหนสีไหนก็ได้สวยหมดนะคะ เลือกเอาเลยค่ะว่าจะเอาสีดำหรือสีขาวนะคะ 489,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ YouTube ช่องนี้เลยกดติดตามกด Subscribe ไว้เลยนะคะ แอปจะลงดัง W ของเราจะลงคลิปใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้น้องแอปต้องขอตัวลาไปก่อน เราพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ คอยติดตามคอย Subscribe ไว้ว่าเราจะรีวิวรถคันไหนอีก วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ